กด Sketch ที่ plane แล้วหมุนเข้า plane ช้าแก้ยังไงครับ เหมือนเมื่อกี้เลยที่หมุนแล้วแบบว่าอืดๆใช่ไหม
ใช่ใช่อาจจะดูไม่ทันเดี๋ยวผมลองทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ สมมุติว่าเรา normal to นะครับที่ front กด normal to เลยปึ๊บโอ้โหนี่เลยเราทำงานเรามานั่งรอชิ้นงานหมุนติ้วๆอย่างนี้ก็คง ไม่ทันใจนะฮะเนี่ยอย่างนี้ เนี่ยครับ
เอาได้ไหม
ผมพูด เปลี่ยน plane เงี้ยโอ้โหดูเป็นไงเป็นวันเลย กว่าจะหมุนเสร็จในเรื่องของงาน present โอเคใช่แต่เรื่องของการทำงาน ไม่น่าจะใช่นะครับไม่ตอบโจทย์การทำงานเท่าไหร่นะครับก็มาที่ option นะครับส่วนใหญ่แล้ว option พวกนี้นะครับที่เราสามารถปรับ manual นู่นนี่นั่นเองได้นะครับผม หลังจากนั้นก็มาที่วิวเลยนะครับ โอเคนะครับจะมีเรื่องของ view translation ตรงนี้นะครับ view transition นะฮะผมก็ปรับเป็น fast ได้เลยนะครับ
ผม
เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูถึงความแตกต่างนะผมปรับ fast สุดเลยนะ จากเดิมนี่คือ slow slow เลยนะครับทีนี้ผมปรับ fast แล้วลอง normal to ขึ้นมาดูนะครับผม ไวละนะฮะ
ไวขึ้นไวขึ้น
ใช่ครับนอกจากนี้เราสามารถที่จะปิดได้เลยนะให้มัน blink ไปเลยนะครับ blink ก็คือเปลี่ยนวิวไปเลยโดยไม่ต้องมานั่งรอให้เขา
ก็คือกดปุ๊บ
ใช่ครับเนี่ยเราก็สามารถ off ได้เลยนะครับ ในส่วนของชิ้นงานนี้เราก็ off ได้เลยนะครับแล้วก็ normal to ขึ้นมา blink มาเลยนะครับ
จริงๆมันไม่ใช่แค่ normal to แล้วมันเป็นทุกวิวเลย
ใช่ใช่ใช่จริงไม่ได้เป็นแค่
ที่
normal to plane อื่นก็เป็นนะครับหรือว่า view ที่เป็น view isometric ก็เป็นนะฮะ เนี่ย blink ไปเหมือนกันนะครับวิวไหนก็แล้วแต่ได้เหมือนกันหมดเลย
ก็อาจจะช่วยให้เพื่อนทำงานได้เร็วขึ้นนะครับผมเองก็ปิดเหมือนกันนะแต่ว่าบางคนอาจจะแบบว่าชอบให้มันค่อยๆไปแล้วแต่ แล้วก็ในส่วนของการเปลี่ยนมุมเปลี่ยนอะไรก็คือยังใช้คำสั่งเดียวกันเปลี่ยนมุมไป top front side left right อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือกดมันก็แบบปุ๊บขึ้นมาเลยไม่ต้องหมุน
ใช่ครับ
ครับ โอเค